มันเป็นฟิลเตอร์ค่ะ ให้ทุกคนรู้ว่ามันคือฟิลเตอร์
ไล่ออกไม่ตรงเวลา
ทั้งบนภาพที่ใช่ค่ะ ไม่ทันแล้ว เห็นไหมสวย ทุกคนบอกสวย ทีมแม่ มันไม่ดีหรอ
เอาใจไม่ถูกเลย ขอดูเวอร์ชั่นปลายทางหน่อยครับ คืออะไรอะ
เวอร์ชันปลายทาง อันนี้เนี่ยแหละค่ะ ปลายทาง
มันจะอยู่กี่วัน
ฟิลเตอร์ มันอยู่6 เดือนค่ะ
อันนี้คือบวมอยู่หรือว่าเป็นแบบนี้ไปตลอด
อันนี้น่าจะบวมแบบนิดนึงค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะยุบลง เดี๋ยวมันจะยุบลง แต่หนูไม่ชอบให้มันยุบนะ หนูชอบแบบนี้
ตามไม่ทัน เครียดเลย
หนูชอบแบบนี้ แบบนี้สวย กำลังดี ปากหนูโดน หนูกัดปากตัวเองมาค่ะ
ข้างล่างมันน่าเกลียดอ่ะ
มันเป็นลูกเชอรี่ไงคะ เดี๋ยวมันจะเป็นลูกเชอรี่ แต่หนูก็รู้สึกว่าจริง
หนักแล้ว FC บอกโกรันหนักแล้ว
คือจริง ๆ แล้ว หนูก็รู้สึกว่าปากหนูห้อยอยู่แล้ว พอทำอันนี้มาหนูรู้สึกหนักปากมาก <laughs> มันแบบ กินอะไรลำบากปากไหม ลำบากค่ะ กินของร้อนไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวฟิลเลอร์ละลาย <laughs> กินของร้อนไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวฟิลเลอร์ละลาย สวยสิเจ็บมาแล้วใช่ค่ะ เจ็บแล้วก็ต้องสวย
แต่เหมือนเดิมดีกว่าไง FC บอก
จริงเหรอ
เนี่ยประมาณ 80%พูดว่าของเดิมดีกว่าที่เขาชมมาเพราะว่าเขาเกรงใจลูก
อ่ะโอเคโอเค รอเข้าที่ก่อนแล้วอย่าบอกว่าโกรันไปฉีดปากหน่อยไม่เอานะ ไม่เอานะ ถ้ายุบน่าจะสวย ใช่ค่ะ มันบวมอยู่ มันยังบวมอยู่ หนูมั่นใจมากเลยค่ะ แต่ <laughs> หนูว่ามั่นใจ แต่แม่หนูว่าไม่มั่นใจ <laughs> หนูถอดแมสออกมาแม่แบบ โกรันแบบผิดหวังมาก
แม่กลัว
ถือว่าน้องกินส้มตำ100 เม็ดแฟนคลับบอก เห็นไหมเห็นไหมมันสวย เห็นไหมล่ะ สวยๆ มาเวนี้แล้วไปต่อ เห็นไหมเห็นไหม ทีมโกรันเขาบอกทีมหนูนะ <laughs> เขาไม่ได้บอกทีมแม่
เดี๋ยวแม่จะต้องปะ
หนูอาจจะแบบว่า วันนี้หนูอาจจะพูดแล้วทำปากแปลกๆ เพราะว่าหนูยังไม่ชิน คือตอนนี้มันเป็นก้อนอยู่หนูยังไม่ชิน อาจจะแบบฮะแบบ เก่งปากไปแล้วนะ <laughs> ช่วยด้วย ทำปากทรงอะไรหนูแค่บอกคุณหมอว่า หนูอยากให้แบบมีตรงนี้นิดนึงค่ะเพราะว่า ปากบนอ่ะมันไม่ค่อยชัดหมายถึงรูปปากไม่ค่อยชัด
แม่ จะบอกคลินิกว่าไม่ต้องส่งโปรอันนี้มาให้น้องโกรันแล้ว
แต่ว่าหนูทำตรงนี้ด้วยนะคะฉีดตรงนี้ด้วย ให้มันแบบ ยิ้มขึ้นมาเพราะหนูปากตก
เราไม่มั่นใจเลย
แต่หนูมั่นใจมาก หนูมั่นใจมากว่าหนูสวย ไม่สวยหรอ
พี่พอสันบอกไม่ขอแสดงความคิดเห็น
เห็นไหมล่ะ กี่ซีซี1 ซีซีค่ะหนูทำแค่1 ซีซีเพราะว่าหนูเป็นคนปากเนื้อเยอะอยู่แล้ว
ไหนลองเอาแว่นออกสิ พี่วราบอก ไหน
ตลกมากฟิลเตอร์นี้ห้ามใช้ ห้ามใช้ อันนี้
น่ากลัว
แว่นดีสุด รอด ฟิลเตอร์แว่นคือรอด
น้องทำอะไรอย่างนี้
แว่นหายไปไหนแล้วใครเอาแว่นฉันไป ใคร อันนี้
พี่แซบบอกทำไมไม่เชื่อ
เข้า
FC
ใส่แมสเขาให้หนูใส่แมส
เห็นไหมแม่บอกแล้ว FC ไม่ชอบน้องรันไม่เชื่อแม่
เดี๋ยวก็ยุบแล้วเดี๋ยวก็ยุบแล้ว
แม่จะไม่รับ ไม่รับรีวิวแบบนี้เลย
เห็นไหมพี่แอนบอกชอบสวย
ใครคะ อ๋อพี่แอน ผู้หญิงจะชอบผู้ชายจะไม่ค่อยชอบ
หรอ
แต่แม่เป็นผู้หญิงแม่ ไม่รู้ว่า ไม่พูดแล้วเดี๋ยวหนูเสียเซลล์
หนูไม่เสียเซลล์เลยหนูชอบแบบเมื่อวานด้วยแบบ บวมๆเลยอะ
เมื่อวานหนักกว่านี้อีกอะ
นี่คือสาเหตุที่เมื่อวานไม่ไลฟ์นะคะเมื่อวานพูดไม่ได้เลย
คือตอนเป็นธรรมชาติเขาก็มันก็น่ารักแล้ว
อันนี้ก็
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หมดไปค่ะมันไม่ได้อยู่คงทนถาวร
น่ารัก รอยสักด้วย
ก็โอเค ไม่
ได้ที่เขาบอกว่า ไปทำแทททู
จะทำทำไมอ่ะแม่
ไม่ทำเพราะว่า
โกรธแล้วเนี่ยแม่ไม่โกรธแล้วนะ
มัน เหม็น โกรธแล้วค่ะแม่โกรธแล้วเพิ่งต่อยค่ะใช่สวัสดีนะคะทุกคนคือ รอดูขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่ๆก็ชิน ใช่ทุกคนยังไม่ชินหนูก็ยังไม่ชินเหมือนกันนะคะ
เนี่ย
พรุ่งนี้ไปร้องรีพีทไหมไม่ได้ไปค่ะ
เนี่ย 20 นาทีพูดอยู่แต่ สวยไม่สวยอยู่เนี่ย
จริงเหรอ20แล้วเหรอ บ้าไม่ถึง20นาที ดูเวลาตรงไหนหนูไม่รู้เลย เอาแว่นออกสวยไม่นะ หนูว่าพอเอาแว่นออกแล้วอะมันดูไม่สวย
ใช่ธรรมชาติมันน่ารักมากอยู่แล้ว
พี่จะลบภาพเดิมได้ยังไง
ใครอ่ะ
พี่ฮาวซัน
สงสาร FC อ่ะ น้องรันเป็นไรพี่บอก น้องรันเป็นอะไร
ปวดหัว หนูปวดหัว
ทุกคนยังไม่หยุดพูดเรื่องนี้
ช่วยด้วยค่ะ
โอ๊ย แม่จะเครียด
เดิมๆก็ดีอยู่แล้วน้องรันจะทำทำไม
ไม่เป็นไรอะ
แล้วใครคนไหนเขา DM มาบอกหนูว่าโกรัน ปากสวยมากอย่างนี้มีแฟนคลับ DM มาบอกโกรัน
แม่เห็นอยู่2 DM
แต่ทุกคนเก่งมากเมื่อวานหนูลง story ทุกแล้วก็ทักมาว่าปากสวยมากคือหนูได้พูดก่อนว่าหนูจะไปทำไม่หนูไม่ได้พูดใช่ไหมคะ
ไม่มีใครรู้ใช่แต่มีคนรู้ว่าน้องทำไง
เก่งมาก เก่งฟ้า ฟ้ามาฟ้า สวยไหม ปากเด่นสักขนาดนั้น
แม่จะดู
เลิศเห็นไหมเลิศ
หัวแม่จะปวดจะดูไลฟ์ไม่ได้แล้วเนี่ย คุณเป็นใครเอาน้องรันคนเดิม
เจ็บมากฟ้า
โอ๊ย ตอนแรกแม่ก็ทำใจไปแล้วนะแต่พอมาเจออ่านคอมเมนต์แม่แบบ
เจ็บ
เอ้ย
เจ็บมากฟ้าแบบอยู่ในห้องอยู่คลินิก2 ชั่วโมงเพราะว่าเป็นลม ฉีดหลายจุดมาก
ไม่เป็นไรแล้วค่ะเดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวมันก็สลายหายไป
ใช่เดี๋ยวมันก็สลายหายไป ถือว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
ฟ้าแฟนคลับแท็กฟ้าบอกคิดดีๆนะฟ้าฟ้าบอกรีวิวหน่อยคิดดีๆนะฟ้ารอยุบใช่ไหมเดี๋ยวมันยุบเดี๋ยวมันยุบยุบแล้วเดี๋ยวมันสวยจึงแน่นอนเห็นไหมล่ะ
หายไปแล้วฉีดใหม่
จริงๆเจ็บมากเจ็บมาก
ไม่แล้วค่ะถ้าอีกทีก็ไม่ให้ฉีดแล้วมันก็คงเปลี่ยนเทรนด์ไปแล้ว
ใช่ค่ะ สวยค่ะรออยู่ขอบคุณค่ะ นี่หนูสวยขึ้นคนดูไม่ลดเลย
ไม่จริง
Love TikTok love TikTok จูบหมาไม่ได้นะใช่ค่ะ
ใคร
เป็นเริ่มพุ่งเลยนะ ไอ้ลูกเนี่ยพุ่งก่อนเลยเนี่ย เข้ามาดูปากน้อง
ไม่คือปากน้องข้างล่างมัน
มันห้อย
ใหญ่อยู่แล้วแล้วพอนั่นแล้วคือที่ฉีดอะที่มันดูไม่สวยเพราะอะไรรู้ไหมคะมันเกินข้างบนเยอะมากเกินไปเพราะว่า แล้วคือมันไม่เท่ากันด้วยติ่งอย่างเงี้ย
เพราะปากตองหนูไม่เท่ากัน
ก็ใช่ไงใช่ไงก็เลยมันเลย
ที่หมามีชอบทักว่าหนูปากเบี้ยวไม่ใช่คือเนื้อปากเวลาพูดอ่ะมันไม่เท่ากันหนูสังเกตละ
นั่นแหละนั่นแหละ
อย่าฉีดอีกนะของเดิมน่ารักมากได้ค่ะไม่ฉีดแล้วครับ
เข็ดหรือยังคะ เข็ดแล้วค่ะ
เข็ดแล้วค่ะ ขนาดไม่เท่ากัน
วันนี้นะไม่มีใครตุยผนวหน้าไกลแน่นอน
เป็นห่วงน้องครับแบบเดิมน่ารักกว่า ขอบคุณค่ะแม่ได้เลยค่ะ ว่าเราว่าจะไปทำปาก เลยค่ะทรงสวยดี โอ้ย จริงๆแล้วแต่ชอบนะคะว่าชอบทรงอะไร
ไม่เท่าที่ดูอ่ะคือว่าผู้หญิงอาจจะชอบผู้หญิง จะชมว่าสวยแต่ผู้ชายจะไม่ชอบ ซึ่งแม่ก็เข้าใจได้อะค่ะ
จำหน้าไม่ได้เลย มีจะทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับไม่มีแล้วค่ะ เธอคือใครใช่โกรันไหมใช่ค่ะ
ไม่หรอกโบราณเขามันเทรนด์ไงเขาก็อยากลองอยากเรียนอยากรู้อยากลอง
อยากลองค่ะใช่ใช่ หนูทำแค่1 cc นะคะคือเยอะมากแล้ว
อ่า
สวัสดีค่ะพี่เบื่อ Good morning นะคะ พี่บังปิดกั้นพี่เบื่อเหรอ พี่บังปิดกั้นพี่เบื่อทำไม
เออพี่บังเหรอ
กดผิด
กำ ไม่ต้องปัก
พี่เบื่อโดนแกล้ง
จะปักหมุดพี่คน
เห็นไหมล่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ รู้ตัวการและใช่ไหมคะแล้วคือโกรันเมื่อไหร่จะให้พี่เป็นแอดมินเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
โดน สองรอบ
ผู้ควบคุม แอดพี่เป็นผู้ควบคุมหรือยัง
พี่บัง
พี่บังวางยาก็คือพี่บังจะไปไลฟ์แข่งเองใช่ไหม ผมขอโทษ ปลดแอดมิน
ตลอดสองรอบแล้วเนี่ย
ใครปลดแอดมินบ้างคะกด1ให้หน่อย
ต้องทำยังไงเนี่ย พี่บังเอ้ยพี่เบื่อหนีไปแล้วไม่ดูแล้ว
<laughs> ใคร เขา เลข1มาเต็มเลยอะ
ปลด
พี่บังเลือกวางยาแต่พี่เบื่อนะใช่ไหมคะ ไปแล้วครับน้องโกรันตกใจเปิดมาเจอปากน้อง บายบายนะคะขอบคุณค่ะ
ปิดใครก็ได้แต่ไม่ใช่คนนี้ ไม่ทันแล้ว พี่บังสกัดดาวรุ่ง พี่บังเท่าเลย คำนี้ลอยมา
บายบายนะคะขอบคุณค่ะงอนหรอโอโอนะ อุ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าหากว่าเธอได้เป็นแฟนฉัน
เอาพี่บังงอนจริงเหรอ
นี่ไงคอมเมนต์ผมจะปักหมุดเข้าใจ
รู้แต่แกก็แซวพี่บังเฉย่
แซวเล นแซวเล่น แซวเล่นดีกันดีกันดีกัน
แล้วปลดพี่เบื่อไม่เป็นด้วยนะ ตายแล้ววันนี้
แล้วพี่เบื่อจะไปยังไง ไปไหนคะ
คือจะเข้ามายังไง
อ๋อ แล้วมันต้องปลดก่อนถึงจะเข้าได้ใช่ไหมคะ
ใช่ต้อง
ตรงนั้นก็ต้องปลดก่อน
แอดมินปลดอะ แอดมินใครบ้างพี่พาวซานพี่ใครอีกอะ
มีพี่พาวซานพี่หยอย พี่บังใช่โกรันเองค่ะโกรันเองค่ะ โกรันเองครับ ไหนน้องดูซิใครไลฟ์อยู่บ้าง วิจะอึก
ไม่ทำ YouTube กับพี่นิ่มไม่ได้ทำแล้วค่ะเพราะว่าน้องจบ ฝึก
ฝึกงานจบแล้ว
ฝึกงานจบแล้วแล้วสัญญาก็หมดไปแล้วค่ะ
ทีแรกว่าจะไปดูวันที่25
อ๋อให้พี่รันน้อยด้วยครับ อ้าวกำเลยไม่มีใครทำเป็นน่ะ
ไม่มีใครทำเป็น
แย่เลยไม่ต้อง
เหมือนพี่หนูเคยทำแบบเนี้ยตอนที่ไลฟ์ขายนาฬิกาพี่เมาส์อ่ะเดี๋ยวหนูดูสิ
รีบ
I cannot.
Charge right now, charge.
I cannot.
晚上好，晚上好，我在这里，你 在吗？
<laughs> Not enough time. Oh my god, 15 seconds.
You can do this, you can do
15 seconds. I cannot. I cannot.
you can do this.
I cannot.
Hello, hello, hello.
Yeah, I cannot.
Behind, behind,
Recharge, recharge, recharge. I cannot.
behind, behind. Let's go, let's go.
Oh my gosh.
Let's go, let's go.
Ah! Just kidding. This is my dream.
Babe, thank you so much.
Too strong.
Thank you.
Who is the MVP?
พี่เบือขอบคุณนะคะ
Bold?
MVP ขอบคุณนะ
Bold?
World?
พี่เบือ ขอบคุณ นะคะ
I don't know. 어, 왜 나랑 팔로우 마피아 돼 있지?
Hello, พี่เพชร
พี่แค่
Why?
피펫!
Why?
지금 들어온 줄 알았, 잠깐만.
Why? Why?
아, 지금 들어온 줄 알았네, 진짜로.
상현띠 왜 이제 왔어? 상현띠 왜 지금 왔어? 다 끝나고 들어왔어.
MVP 콴, 쿵, 아이, 꽝, 나. Bolid, yeah, Bolid, I know him, I know him. Wow, too strong. 아, all match almost 100K over. 와.
Yeah, every time.
와.
Oh my God, every time.
Next time, Pat come back and then 1v1.
Yeah.
Reservation, reservation today.
Yeah.
Reservation.
Reservation, reservation. จองนะจองไว้นะโกรันจองไว้นะ
Reservation. Yes.
จองไว้ก่อน
Yes.
จองไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้เทพมาก่อนนะห้องนี้
เธอตายเธอตายเร็วเธอตาย
ถ้าพี่เพชรมานะคะพี่จียอนหนูอย่างนี้เลย
ตาย Okay.
ไม่พอดีพอดีก่อนที่จะมาเจอซังมินกับทุกคนน่ะ ก็คือแบบพี่เพชรมาช่วยห้องพี่เสร็จแล้วก็พี่เพชรก็ไปเลย ก็เลย
Yes.
ใช่ พี่ไม่มี
อ๋อ
ตอนนี้
อยู่น่ะอยู่ห้องพี่แป้งเปล่าคะเมื่อกี้เห็นยูนิคพี่แป้งพี่เพชรส่ง
น่าจะใช่ <laughs> ไม่เป็นไรสนุกสนุก
สนุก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 
Yeah, สนุกสนุก ซังมิน I have that one too.
Yeah, I already know. And then me too give for me who, but too late check.
What's that? What's it? What's on the top?
Too cute.
It's you?
Mama, mama, mama.
Oh no, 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 no.
I don't know who's, but 나락 나락 나락.
Oh, so cute. I have uyu on the top.
Yeah, already was. Yeah, too cute. 나락 나락. 이거 다 핸드메이드라고 하더라고요.
맞아 맞아 맞아.
이거 만드는 게 와, too good.
ขอบคุณนะ คะ
So cute.
Hey, Changmin,
Yes.
I will show you.
What?
What is
Wow, too big your
Changmin.
pension. Pension?
Changmin.
오, 호텔?
What is that?
어?
Who is
Hello.
어? 어? Are they? No, who's it?
Mango.
아, you mango?
Yes, my name is Mango.
Mango, sister?
What what's that? What's that? What's that?
I miss you, mango sister.
Why?
No, I don't love you.
Because you, I don't love you. I love you.
No, I don't love you.
Actually.
พี่เจยอนอยู่เวียด
But you cute.
No. No.
You cute.
No.
No.
Why?
She's mine.
Yes.
She's mine.
Why, Jian? Wow! Why? Hey! Oh?
Yeah, we are lesbian.
Ah? Really?
Yeah, we slept together yesterday.
Okay,
So
I'm try change my.
โอ้โห